สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League 2022 กันนะ ตอนนี้เราเข้าสู่วีคที่ 10 แล้วเดี๋ยวเตรียมมาชม Big Match เกมนี้ประจำวีคที่ 10 กันเลยฮะ เป็นการพบกันนะระหว่าง Paris Saint-Germain นะวันนี้เล่นที่บ้านนะต้อนรับ Manchester United เลยฮะโหต้องมาเตรียมชมกันให้ดีนะเกมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าเป็น Messi พบโรนัลโดนะสำหรับเกมวันนี้นะ Big Match จริงๆฮะ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานของทั้งคู่สักหน่อยฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ แข่งกันมา 9 วีคแล้วนะตอนนี้เข้าสู่วีคที่ 10 ก็ 9 วีคผ่านมา โอ้โห PSG ผลงานยอดเยี่ยมนะนำเป็นจ่าฝูงนะตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะมี 24 คะแนนนะส่วน Manchester United ก็อยู่กลางๆตารางฮะอยู่อันดับ 11 นะมี 13 คะแนนก็ตาม PSG ค่อนข้างห่างฮะวันนี้ก็ต้องมาเร่งเก็บแต้มกันนะมาดูนะว่าจะเป็น ฝ่ายไหนที่จะได้แต้มไปนะ รายชื่อผู้เล่นปรากฏกันไหมเห็นนะ PSG ก็นำหน้ามาโดย Neymar เอ็มบัปเป้และ Messi แน่นอนนะ ทั้งคู่ก็ จับไม้จับมือเตรียมจะ ใกล้เริ่มต้นแข่งขันกันแล้วนะต้องมาจับตาดูนะเกมนี้ Big Match จริงๆนะในการแข่งขัน PP Premier League ของเรานะ ทางฝั่ง Manchester United ก็ นำหน้ามาโดย CR7 แน่นอนนะ เลนกลางก็จะมีเป็นบรูโน่ แรชฟอร์ดแล้วก็ กรีนวูดนะ เกมมันจะเริ่มต้นขึ้นนะ PSG ปะทะ Manchester United นะ มาดูนะว่าใครจะ ทำผลงานได้ดีกว่ากันนะ เกมเริ่มต้นนะ PSG เจ้าบ้านเริ่มเคลียร์เปิดเกมไปก่อนแล้วจะบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอกันเลยฮะ เริ่มต้นที่เวลาเตียมาที่ ไวนาดุม เก ของบอลมา ยังคงมาต่อ PSG เริ่มต้นบุกกันก่อนแล้ว เกยังคงของบอลยังไม่ส่งใครยังพยายามจะฝ่าไปเองมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เสียบอลให้ Man United นะ เดเกียได้บอลมา แม็กควาย ยาวขึ้นหน้าเอาแล้ว เป็นเสียบอลไปอยู่ดีฮะเป็นบอลของ PSG มากินยอสมาที่ Messi
Messi.
Messi ไหลสวยให้ฮาคิมิฮะหัวฮาคิมิลากกระชากมาทางมุมขวา ฮาคิมิเปิด ให้ Messi จะพยายามเข้าในแต่โดนแย่งไปได้แล้วแมนยูจะขึ้นไปบ้างฮะเฟร็ดมาที่แรชฟอร์ด โรนัลโดกับแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดลุยมาไปที่บรูโน่ ลูกชอเติมมาเก็บแล้วโอ้โหลูกนี้ มาที่โรนัลโด โรนัลโดจะยกลูกนี้ให้เพื่อนแต่ว่า เสร็จ PSG เก็บไปได้แล้วฮะ แต่ PSG ทำได้ไม่ค่อยดีจังหวะนี้ บอลออกข้างไปเองอะก็จะได้ทุ่มมาทางฝั่ง Manchester United
Vous ne distinguez plus le nom des joueurs sur les maillots.
คืน หลังกันมาก่อนนะ
Pensez à consulter.
แมนยู
En ce moment, sur présentation du programme du match, bénéficiez de 20% de remise sur vos verres et vos montures.
โยนขึ้นมา DKR
Offre soumise à condition.
เป็นบอลของ PSG ตัวนี้ลามอสมาที่เก ลามอสให้ไวนาดุม Messi ถึงไวนาดุมคืน ไวนาดุม ลุยไปเองมาที่ เอ็มบัปเป้แล้วไหลลูกนี้ไม่ผ่านนะ เป็นบอลของ Man United บรูโน่ได้มา ฝากซ้ายให้ลูกชอ ยาวถึงแรชฟอร์ดแรชฟอร์ดมา ทางมุมซ้าย เข้ากลางให้บรูโน่แล้วชิงกับแรชฟอร์ดแต่ว่าลามอสก็เข้ามาเอ้า เคลียร์มาได้ครับเบเจแต่ยังคงเป็นบอลของแมนยูแล้วแรชฟอร์ดหมุนเข้าในกรอบเขตโทษแล้วเปิดเข้ามา ลูกนี้โขกไปโอ้โหเรียบร้อยฮะ Manchester United ขึ้นนำ PSG ไปก่อนแล้วโอ้โหสุดยอดจริงฮะ ลูกนี้ของ ป็อกบา โขกเข้าไปฮะ ดอนนารุม่ารับไม่ได้จริงๆฮะ บอลชิดมุมเลยเดี๋ยวมาดูลูกนี้เปิดเข้ามา เข้าหัวป็อกบาที่ยืนโอ้ต้องบอกว่า เซฟปัดไปชนเสาเข้าเองนะดอนนารุม่า มุมก็กลางๆประตูน่าจะปัดออกไปได้ฮะแต่ว่า ปัดพลาดไปหน่อยฮะมันเลย ชนเสาเข้าประตูไปเลยฮะตอนนี้ ทีมเยือนบุกมันนำมันก่อนนะ Manchester United 1-0 แล้วป็อกบานาทีที่ 18นะ
Le numéro 6, Paul Pogba.
เจก็ เหมือนรูปเกมจะเริ่มมาดีแต่ว่าเป็นฝ่ายตามไปซะแล้วฮะต้องมาดูกันต่อว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปฮะเวลติไปที่เก ยกลูกนี้จะให้ Neymar แต่ว่าฟานบิสก้าเอาบอลมาได้เอาแล้วทำไม่ดีฮะไปต่อฟานบิสก้า ปะทะกับ Neymar แล้วยังไปได้มาให้โรนัลโด โรนัลโดย้อนไปฟานบิสก้า โหโรนัลโดชิงนี้สวยที่กรีนวูดเอากรีนวูดลุยมาทางขวากรีนวูด มาแล้วแล้วก็กระโดดหักมาให้โรนัลโดแล้วไปที่แรชฟอร์ดยิงติดบล็อก แล้วเปเจบอลกลับมาคืน เวลติมาที่ฮาคิมิ มีกระชากไปแล้ว ฮาคิมิเล่นเข้ากลางให้เอ็มบัปเป้ชิงกับไวนาดุมครับไวนาดุม แล้วโอ้โหตรงนี้โดนเสียบได้ฟาวล์ฮะเปเชเอาละแล้วก็ใบเหลืองมาแล้วฮะพอป็อกบาผู้ทำประตู แล้วก็ได้รับใบเหลืองไปด้วยฮะ
Deserved a booking for that.
ตรงนี้ไปแย่ขาฟาวไวนาดุมฮะป็อกบา ก็จะได้ฟรีคิกโอ้โหต้องบอกว่าเป็นระยะ ลุ้นอันตรายแล้ว Messi มายืนประจำการแล้วฮะจะซวบเลยหรือเปล่าฮะ ได้ลุ้นนะจังหวะนี้ Messi โฟกัสเพ่งสมาธิแล้วฮะ ลูกนี้อาจจะเป็นประตูตีเสมอมาได้เลยหรือเปล่าฮะ แต่มี Neymar มายืนด้วยฮะ จะเป็นใครจะเป็น Messi ยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาแล้วรีบเคลียร์ออกมาก่อนนะโอ้โหเกือบจะโดนเหมือนกันนะ แล้วเปเชลุยมาต่อมากินยอสให้ถึง Messi ตอนนี้แล้ว Messi ยิงติดบล็อก ยังคงอยู่ที่แวนดุมมาที่ Messi ในกรอบเขตโทษ Messi เลื้อยลากยิงติดบล็อกอีกเช่นเคย แล้วลูกนี้บอลไปถึงเดเคอาแล้วอะ รีบเคลียร์ออกมาเลยอะโอ้โหแมนยูเกือบจะเสียประตูเมื่อสักครู่ แล้วเป็นเปเชได้มาอีกแล้ว ตรงนี้เสียบอลให้เฟร็ดแล้วอะแล้วเฟร็ด ไป ขวาให้ฟันบิสกาถึงโอ้กรีนวูดมาเลาะริมเส้นขวามาแล้ว ลูกนี้ยังไหลให้เพื่อนไม่ทันนะโรนัลโดได้มาแล้วมาที่บรูโน่ ส่งให้เพื่อนนิดเสียบอลไปแล้ว เปเชก็จะลุยกันต่อ โขกมาได้เอาให้ Messi ลุยมา Messi มาเองไม่มีใครเข้ามาแล้ว Messi ยังมาต่อเนื่องย้อนไปที่ฮาคิมี่ก่อน ฮาคิมี่คือ Messi มากลางแล้วก็ลูกนี้ยิงติดบล็อก ไวดุมเก็บมาต่อโอ้โหแต่ว่า น่าจะมีธงนะจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ ก็โอ้โหต้องบอกว่าล้ำหน้าไป นิดนึงอะ เลยต้องยุติจังหวะนี้ไว้ก่อนแล้วอะ ก็จะเปิดขึ้นมาเดเคียเล่นสั้นนะกับแม็กไกว
Well, as you can see, United just haven't been able to dictate the pace of the game.
ลูกชอเอาลูกนี้เสีย บอลเฉยลูกชอ
When they have
โดนตัดแย่งไปได้แล้วเปเชลุยมาเอ็มบัปเป้
they've been so dangerous, win the ball back in those areas
ฮาคิมี่
and then counter-attack quickly.
ไวนาดุม ย้อนมาเอ็มบัปเป้ Messi ชิงกับไวดุมได้ช่องยิงแต่ยังไม่แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะเข้ามุมไปเลยฮะลูกนี้ลูกยิงของไวนาดุม เปเชตีตื้นมาแล้วฮะ1-1ฮะตัวนี้โอ้โหลูกยิง สุดสวยของไวนาดุมเดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกสักครั้งฮะ
Well, here it is again, and the way they've been playing and the ball
ได้โอกาส ยิงจนได้เอาล็อกเข้าในมา
certainly been
แล้วปะทะบังกับผู้เล่น Man United อยู่ฮะ สุดท้ายได้จบบรรจงโค้งลูกนี้ปั่นเข้าไปเลยฮะ เดเกีย หมดปัญญาปัดป้องปฏิเสธเลยฮะลูกนี้ ไล่มาแล้ว1 เท่าสำหรับเจ้าบ้านเปเช นาทีที่36ฮะไวนาดุม ให้เจ้าบ้านได้เฮกันดังลั่นสนามฮะเปเชได้ตีตื้นมันแล้ว แมนยูต้องลุยกันต่อฮะ เฟร็ดไปที่ป็อกบา แรชฟอร์ด ให้ลูกชอ ถึงเฟร็ด แล้วบรูโน่ตรงนี้ติดบล็อก เป็นบอลของ Man United นะโรนัลโดแทงนี้สวยถึงกรีนวูด แล้วกรีนวูดลุยมาแล้วปาดเข้ามาในลูกนี้ฟาดติดบล็อก เกือบจะได้ประตูเหมือนกันนะแมนยูแต่ว่าเปเช จะลุยคืนไปที่เวติให้เก ย้อนมากินยอส สาดยาวขึ้นหน้ามี Neymar รอเก็บบอลเก็บได้ให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไหลให้เกชิงกับ Messi แล้ว Messi ยิงไกลลูกนี้โหต้องเซฟและ DKR เข้าซ้ายของ Messi อันตรายจริงๆฮะ แต่ยังรอดไว้อะตรงนี้โอ้แล้วทำได้ดีนะวานบิสก้าเอาตัวรอดมาได้แล้วจะยาวขึ้นหน้า กรีนวูดโอ้โหลูกนี้ส่งไม่ดีกรีนวูดแล้วโดนบอลอยู่ที่เอเว่เข้ากรอบเขตโทษแล้วยังไงยัดลูกนี้โอ้โหชนเสาเด้งออกมา เกือบจะเสียประตูอีกนะ Man United ในช่วงท้ายครึ่งแรกฮะแล้วก็หมดเวลาแล้วว่าครึ่งแรกตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่า สูสีจริงคู่นี้ ก็อาจจะเป็นโอกาสของ PSG มากกว่าด้วยฮะเกือบจะได้ประตูหลายลูกแล้วฮะ แต่ตอนนี้ยังคงสกอร์สูสีกันนะอยู่ที่1-1นะคู่นี้เดี๋ยวต้องมาชมกันต่อในครึ่งหลังฮะมาชมกันนะว่าจะบทสรุปเป็นยังไงเกมนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะ
They haven't been at their best today. You do feel they need to find another gear in the second half though if they are to go on and win it.
หามาเล่นมาลุยกันต่อแล้วเกมนี้ PSG ปะทะ Man United อะ มาเริ่มต้นครึ่งหลังกันนะครึ่งแรกเสมอกัน1เท่าอะเราไปดู head to head ของคู่นี้สักหน่อยฮะกับการแข่งขัน PP Premier League ที่ผ่านมานะในซีซั่น 2020 ก็เป็นแมนยูชนะ 3-2 แมตช์หนึ่งฮะแล้วก็เป็น PSG ชนะ 1-0 แมตช์หนึ่งฮะส่วนซีซั่นที่ผ่านมา 2021 ก็ PSG ชนะ 1-0 แมตช์หนึ่งฮะแล้วก็แมนยูชนะ 2-0 แมตช์หนึ่งโหต้องบอกว่าสลับกันแพ้สลับกันชนะเลยฮะสำหรับ head to head ของคู่นี้ แล้วลูกนี้มาชมกันต่อกับเกมนี้เกือบจะยิงเมื่อสักครู่ PSG ติดบล็อก แล้วลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะได้ประตูเร็วนะในต้นครึ่งหลังฮะ เป็น Messi เข้าซ้ายก็ไม่มีเหลือลูกนี้ ชิงกันไปกันมาสุดท้ายเข้าเท้า Messi ตะบันยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่รอดนะ DKR เดี๋ยวมาดู ภาพช้าอีกครั้งครับเริ่มมาจากกลางสนามนะลูกก็ชิงสุดท้ายเป็นที่ Messi ยิงหักเข้าเสาในแล้วโอ้โหเรียบร้อย แม็กไกวร์ พยายามจะยื่นขาไปบล็อกไม่ทันนะ Messi เหนือกว่า ส่งลูกบอลพุ่งตรงกรอบประตูไปแล้วฮะโอ้โห PSG แซงนำ 2-1 ฮะ Messi นาทีที่ 50ฮะ นำเร็วแล้วในต้นครึ่งหลังฮะ ต้องลุยกันต่อว่า Man United ป็อกบา ไปที่เฟร็ดให้บรูโน่โนไหลให้โรนัลโด คริสเตียโน ให้เพื่อนไม่ได้โดนแย่งมาแล้วเปเช่จะลุย ไหลมาถึง เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ ลุยมาไหลเข้ากลาง ไวนาดุมแล้วลูกนี้ทิมให้เวรติยิงโอ้โหเรียบร้อยโดนไปอีกหนึ่งดอกฮะ Manchester United นะ เวรติฮะลูกนี้ชิงไปชิงมาทะลุมาถึงเขาอะแล้วได้บรรจงจบ ทำให้หนีห่างไปใหญ่แล้วเปเช่ หลังจากโดนนำไปก่อนนะแต่ตอนนี้สถานการณ์กลับมาดีมากเนี่ย
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
ดูภาพ ช้าสักครั้งนะลูกนี้ ชิงกันไปกันมา
Strong, well-balanced and skillful.
สุดท้ายแทงทะลุมาถึงเวรติได้ซัดลูกนี้แสกหน้า DKR เข้าเป็นประตูที่3ให้ทีมเลยฮะตอนนี้ ยิงเต็มหลังเท้าตะบันเต็มแข้งฮะ สุดสวยเนี่ยลูกนี้ ได้เฮกันดังลั่นสนามแล้วที่ปาร์คเดอะแบงวันนี้ 3-1 ครับ PSG นำ Man United นะเวรตินาทีที่ 55 นะเพิ่งจะเสีย ประตูที่ 2 เมื่อ 5 นาทีที่แล้วอะ โดนอีกแล้วอะโหสถานการณ์ยิ่งยากไปใหญ่แล้ว Man United จะ ไล่คืนมาได้สักลูกหนึ่งก่อนหรือเปล่าตอนนี้ แต่เวลามีอีกเหลือเฟือ ที่จะให้แมนยูได้กลับมาได้ต้องมาลุ้นนะประตูแรกต้องมาก่อนนะตอนนี้ เกมก็ผ่านพ้นไปประมาณชั่วโมงนึงแล้ว แล้วลูกนี้โอ้โหแทงทะลุมาถึงแรชฟอร์ดแต่ว่าเสียจังหวะไปหน่อยฮะอย่าเอาบอลมาต่อ แล้วลุคชอลูกนี้ไปรับไม่ทันนะบอลออกข้างไปแล้ว
Sort du terrain
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะโหสองฝั่งแล้ว ทางฝั่งแมนยูส่งซานโชมาบ้างฮะแทนกรีนวูดนะ
Changement pour Manchester United. Sort du terrain.
ทุ่มกันมาต่อฮะ
Well, as the stats confirm,
เปเจส่งเอล่าลงมาแทนเก
PSG have had the lion's share of possession, and that's been because of their ability to win the ball back so quickly.
ฮะ เมเป้ลุยตะลุยเดียว มา
Their pressing has been excellent, and they just haven't stopped working.
ให้เอ ล่าเพิ่งลงมาสดๆแล้วยกลูกนี้ข้ามให้ Neymar เข้ากรอบเขตโทษ มาแล้วแล้วล็อกข้างในแล้วปาดเข้าข้างในตรงนี้โอ้โหแต่ว่ายังดักไว้ได้ฮะ Man United โขกไปให้แรชฟอร์ด ลูกชอเก็บได้แล้วโอ้โหลูกนี้ไม่ดีลูกชอเสียบอลแล้วเข้าเท้า Messi แต่บอลซ้าย ยังคงเป็นบอลของเปเช่ ชิงกันเหนือชั้นแล้วเปเช่ตอนนี้ เอ็มบัปเป้ให้ Messi เอเป้ให้ Messi ทางนี้แล้วก็เวรติชิงเอ็มบัปเป้ ยังอยู่ที่เวรติโดนเสียบเอาแล้วเป็นบอล Man United เอาบอลมาได้แล้วลูกนี้แรชฟอร์ดโอ้โหหลุดลุยลากกระชากมาแล้วแรชฟอร์ดความเร็ว มาทางซ้ายมีลามอสคอยประคอง ย้อนไปก่อนให้ชอแล้วยกมาลูกนี้บรูโน่เก็บได้ แล้วปาดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ก็มาดักเอาไปคืนได้อะเปเชเอาแล้วจะโต้กลับคืนไปอะไวนาดุมลุยลากมาเอง ไวนาดุมย้อนมาเอาให้ Messi เอา Messi ลุยมา เลาะเลื้อยเข้ามาแล้วย้อนก่อนให้ฮาคิมิ ฮาคิมี่ เอาฮาคิมี่โอ้ยังดันด้นมาแล้วเอล่าชิงกับ Messi ยิงลูกนี้โอ้ชิปโด่งๆ แต่เดเคอาไม่มีพลาดนะเก็บรับไว้ได้ก่อนแล้วยาวขึ้นไปนะเดเคอา ก็เป็นบอลของเปเชต่อเนื่องแล้วโหต้องบอกว่า เหนือกว่าแล้วตอนนี้เปเชทั้งสกอร์และรูปเกมอะ เอ็มบัปเป้ลูกนี้เอาเสียบอล เป็นบอลของแมนยูครับต้องได้สักลูกนะโรนัลโดวันนี้ยังไม่ค่อยมีบทบาทเลย โรนัลโดให้บรูโน่ แล้วบรูโน่ลุยมาบรูโน่ไขว้ครึ่งแล้วแรชฟอร์ดไปที่เฟร็ดทิมคืน แรชฟอร์ดเข้ากรอบเขตโทษบางบอลแล้วย้อนมาบรูโน่ให้โรนัลโด ซานโช โอ้โหแมนยูพยายามอย่างยิ่งอะต้องการลูกที่2ก่อนตอนนี้แล้วที่ป็อกบา จะเสียบอลไปให้เปเชคืนเอาแล้วจะโต้กลับไป Neymar ให้เอ็มบัปเป้ บอลถึง Messi ย้อนให้ไวนาดุม Messi ได้มา ให้ฮาคิมิ ลุยมาเองทางขวาล้อริมเส้นมา แล้วโยกกลับหลังแล้วลูกนี้ไหลให้เพื่อนแต่ โดน แมนยูแย่งมาได้แล้วแรชฟอร์ดมาแล้วทางซ้ายกระชากด้วยความเร็ว แรชฟอร์ดโอ้มาเองโล่งๆนะเอาแล้วแรชฟอร์ดเข้ากรอบเขตโทษจนได้แล้วปาดเข้ามาลูกนี้โหแต่ว่าเคลียร์มาได้นะเปเช่ แล้วได้บอลไปลุยกันต่อฮะ ยาวไปที่ Messi Messi มาที่ไวนาดุมให้เอ็มบัปเป้ยก Neymar รอดูดบอลลงนิ่มๆ ไปที่ เอล่า แล้วจะยิงลองยิงติดบล็อกยังอยู่ที่เอล่าเอาให้เวลติให้ไวนาดุมโหส่งกันมันแล้วเปเช่ เอ็มบัปเป้ เวลติกับเอ็มบัปเป้แล้วเอเป้มา สุดท้าย Messi โหจะได้จบหรือเปล่า ชิงกันไปมาไม่สนใจแมนยูแล้วตอนนี้ Messi เวลติ Messi แล้ว Messi จะไขว้เอาตรงนี้ยังไม่เสียด้วยนะเป็นบอลของเปเชต่อแล้วทะลุมาลูกนี้ยิงโอ้โหติดเซฟเดเคอาเอ็มบัปเป้แล้วปาดมาลูกนี้ฟาดติดบล็อก แล้วลูกนี้รีบเคลียร์ออกมาทันนะแมนยูเอาแล้วจะได้โต้กลับมา Manchester United บรูโน่เฟอร์นันส์ลุยมาแล้ว แล้วแทงทะลุนี้ CR7 ไปที่แรชฟอร์ด ให้เฟร็ดแล้วเฟร็ดยกสวยให้ลูกชอมาแล้วลูกชอ ยังพยายามจะเข้ากรอบเขตโทษไปทางก่อนนะมุมซ้ายแล้วมาที่บรูโน่มาที่แล้วป็อกบ้าโอ้โหไม่ได้ยิงแล้วตรงนี้เตะออกไปทันนะเกือบติดบล็อก แล้วโขกออกมาเอาเป็นบอลของบรูโน่ให้เฟร็ดมาถึงโรนัลโดลูกนี้โอ้โหเสียให้เปเชโหแล้วก็ เวลาใกล้หมดแล้วว่าตอนนี้ เปเชจะลุยมาช่วงท้ายเกม ดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะเปเชชนะอินเตอร์มิลานมา 3-0 นะส่วน Manchester United ก็ชนะคาวาซากิฟรอนทาเล่มา 3-0 เช่นกันนะนี่โปรแกรมผลการแข่งขันใน week ที่แล้วนะ
Son remplaçant,
ส่วนโปรแกรมใน วีคหน้านะ
le numéro 23, Julian Draxler.
PSG จะไปเยือนเซบียาส่วน Manchester United จะกลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะต้อนรับแอตเลติโกมาดริดนะโอ้โหน่าดูน่าชมนะติดตามกันได้นะกับการแข่งขัน PP Premier League นะแต่ท้ายเกมตอนนี้PSG จะได้โอกาสประตูที่ 4 เวรติให้เอเลล่ามาหักให้ Neymar มาลูกนี้ ยังคงเก็บบอลได้ แล้วนี้บอล น่าจะได้เตะมุมอีกฮะPSGส่งท้าย กับความสุขในวันนี้ที่ ค่อนข้าง 100% นะกับการที่จะเก็บ3แต้มฮะ ก็จะเตะมุมมาเผื่อได้ลุ้นลูกที่4ปิดท้ายฮะ Neymar จะเปิดเข้าไป Neymar เปิดมาแล้วโขกเข้ามาตรงนี้แต่ว่าแมนยู เคลียร์มาได้แล้วก็กรรมการเป่านกหวีดจบเกมไปแล้วฮะโหสุดมันแล้วเกมนี้PSGแซงนำ Manchester United ทีเดียว3ลูกรวดเลยฮะส่งผลให้พวกเขาชนะแมนยูไป3-1นะเก็บ3คะแนนสำคัญ นำหน้าจ่าฝูงไปอย่างยาวๆแล้วส่วน Manchester United ก็ต้องสู้ต่อไปฮะวันนี้ไร้แต้มใดๆกลับบ้านไปฮะ ก็ตามนี้เกมวันนี้PSG 3 Man United 1นะเดี๋ยวไปชมมาได้ทำประตูทั้ง4ลูกกันนะในช่วงท้ายนะสำหรับผมก็เดี๋ยวล่ำลากันไปก่อนนะพบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปนะสวัสดีครับ
Impressive performance today.
Pogba might want this. And a headed goal it is! Right on cue. Mbappe. Ronaldo. Good use of advantage in favour of PSG. And it's a goal for Paris Saint-Germain to square this game. Mbappe. Lionel Messi has scored, one of the greatest players there's ever been. He's showing excellent vision. And a The quick 1-2, and they've turned this game on its head.